เอาแล้วสวัสดีทุกคนนะครับผมกลับมาอีกแล้วกับ Mecha BREAK นะฮะอ่ารอบนี้นะฮะมาเล่นกันแบบ real time เลยนะครับผมกับหุ่นใหม่นะฮะที่จัดมากับ Panther นะฮะโอ้โห บอกเลยว่าเป็นหุ่นที่สายแบบว่าระยะประชิดเนี่ยคือได้เปรียบมากครับ น้องจะแบบว่าเป็นตัวที่แบบว่ามีสว่านใช่ไหมไว้แบบพุ่งชนมี skill พุ่งชนที่แบบโหดคักๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ <laughs> อาจจะงงๆหน่อยแป๊บนึง ล็อบบี้อาวุธนี่โอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้คือโหดจัดฮะ อย่างคลิปแรกที่ผมบอกไปว่า เอ่อที่ตัวแรกหุ่นที่เราเล่นไปนะ Analyst นะฮะเวลาโดนโจมตีเสร็จปุ๊บเกาะนอกเขาจะแตกแล้วเขาจะเหลือเราจะเหลือเกาะในที่แบบพอสู้ได้อีกใช่ไหม ก็คือมันไม่เหมือนกันหมดนะครับผมอันนั้นเป็นความสามารถของหุ่นตัวนั้นอ่าหุ่นตัวอื่นเนี่ยถ้าโดนโจมตีที่อ่าจนเลือดหมดเกาะหมดก็คือตุยเลยนะฮะตุยเย่แล้วก็ต้องเรียกกลับมาใหม่นะฮะเออนี่อย่างตัวนี้ก็จะมี skill เป็นพุ่งนะฮะโอ้นี่ skill ดีมากครับคือใช้สว่านแล้วพุ่งเจาะเข้าไปแล้วก็ส่วน skill ซ้ายนะฮะส่วนมือซ้ายนี่ก็จะเป็นไม่ใช่มือขวาจะเป็นแบบดาบแล้วก็โล่นะฮะอะไรประมาณนี้มาเดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดูกันตอนนี้มันเป็นตัวสีดำนะนี่ผมเปลี่ยนสีใหม่ไงดูดีโคตร custom ไม่ใช่อ่า ดูดีว่ะผมชอบช่วง transition เวลาเราเข้าฟังก์ชันอื่นอะ ไงดูดีโคตร แล้วก็มาหน้า pilot ครับโอ้โห ผมชอบ scene แบบนี้มากเลย ชอบภาพแบบนี้นี่ ดูดีฮะไม่เสียเวลาครับไปกันเถอะฮะ โอเค let's go มา ตัวนี้นี่คือได้เปรียบกับมอนที่อยู่เป็นหุ่นที่อยู่แบบว่าพวก มอนลาบครับอ่าแล้วก็ใกล้ๆที่เราสามารถเข้าแบบระยะประชิดได้ แต่จะแพ้ทางตัวที่แบบอยู่บนๆแล้วก็บินแบบ สายที่แบบบินเหาะแล้วก็สอยยิงอ่ะอันนั้นผมเล่นแล้วแบบผมสู้ไม่ได้เลย น่าจะเป็นเพราะความสามารถผมเองอ่ะ <laughs> เออแต่ก็อาจจะมีแบบความสามารถบางส่วนหุ่นที่เราอาจจะแบบเออมันจะจะสู้ไม่ได้จริงสู้สู้สู้ลำบากจริงครับกับหุ่นที่อยู่ด้านบนบินกลางอากาศแล้วแบบสอยเราเงี้ย มันเข้าไม่ถึงไงเพราะมันบินเร็วไงแล้วก็ ตัวที่แบบว่า เห็นว่าแบบว่าได้เปรียบสุดๆมันก็จะแบบว่าเป็นพวกตัวยิงนั่นแหละฮะเออตัวยิงปืนใหญ่ ยิงระยะไกล แต่เราจะมาแบบ สายพุ่งทะลวงเอารอบนี้ บอกเลยนะฮะว่าเน้นเท่นะฮะไม่เน้นได้คิวนะครับ หูยซิน เท่โคตรว่ะ เป็นเกมที่ถ้าออกมาเต็มนี่ยังไงผมก็ต้องซื้อ
Reactor core and upgrade Bunker City's power facilities.
แต่ว่าตอนไหนแค่นี้ผมมาแล้วฮะ
Activating the consoles along the way can speed up the transport vehicle.
ก็เล่นเป็นหกหกนะครับผมหลังจากที่มันเล่น play test เล่น
The Saint Dinos have also set their sights on this operation.
เล่น ไอเขาเรียกอะไรหลังจากที่ tutorial เสร็จ
Be sure to complete the escort before them.
ปุ๊บก็จะเล่นแบบ ตัวอย่าง อ่าเหมือนซ้อมเล่นสองทีแล้วก็สองทีว่ะแล้วก็เข้าเล่นจริงเลยฮะเล่นจริงสนามรบอ่า มันก็จะมีแบบเป็นด่านที่แบบว่า เอ่อยึดจุดบ้างแล้วก็พาหุ่น พารถเลื่อนไปยังไปยังจุดหมายบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ มาแล้ว อู้ด่านนี้สบายๆฮะ แต่อันนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ฮะ ผมเล่นไปจอยนะ อย่างที่บอกไป พุ่งไปครับ อื้อหือ stamina หมดฮะ เฮ้ย ผมเป็นโล่อยู่ด้วยว่ะ ตัดไป
Console A activates in twenty seconds.
อื้อหือ พุ่งทะลวง ทะลุทะลวงฮะ อื้อหือ ฟาดครับ อืมอืม ไปครับ มือขวาเราเป็นดาบนะฮะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นจากดาบเป็นโล่ได้
Subtask.
แทงครับ แล้วก็ฟาดไป ฟาดแล้วหนึ่ง อุ๊ย เดี๋ยวหุ่นเดียวกับเราครับ ไปเลยตัวนี้เกาะ อื้อหือ ฟาด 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 ฟาดทิ้ง อื้อหือ อีซิส แอสซิส อีซิส อะไรวะ แป๊บหนึ่งครับ หลบก่อน โอเค เสริมเกาะ เสริมเกาะ ชิวออนฮะ หาจุดเล็งก่อน นี่ไง อื้อหือ เข้าหลังแล้วก็ฟาด ฟาด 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 ฟาดแบบไม่โดน เก็บ stamina หนึ่งครับ โอเค เพื่อนฮิวอยู่ ตัวฮิวนี่ถ้าเล่นเป็นนี่คือโหดมากเลยนะ ผมเคยแบบ หลบหนึ่งครับ เพื่อนฮิวฮะ พุ่งเข้าไป อืม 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 ฟันเข้าไป ฟาด ฟาด ฮิวครับ skill ไอ skill เสริมจะเป็นแบบว่าเพิ่ม energy นะฮะ เพิ่ม energy เข้ามาได้ พุ่งเข้าไป อื้อหือ แล้วยาเราอยู่ไหนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยยาเรา อ๋อโอเค เพื่อนมีตั้งป้อมอยู่ฮะ โอ้โห ถอยเฉยว่ะ หลบครับ ไม่โดนไม่ใช่อะไร เพื่อน อ่า เรามีหุ่นกลางอากาศอยู่ ไปเลยครับ อือหือ อืมอืมอืม อุ้ย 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 อันนี้หลบ นี่หลบก่อน นี่หลบก่อน นี่หลบจริงๆ นี่หลบจริง อันตรายครับ อืม ฟาดไป อือหือ assist ต่อเนื่องครับ มาเราคอยขัดขวาง ขัดขวางหุ่น หุ่นศัตรู ให้รถเลื่อนเรานำฮะ อันนี้คือต้องพารถเลื่อน เรียงจุดหมาย อุ้ย แป๊บนึงนะฮะ คอยหลบครับ คอยหลบ ผมหาเลงอยู่ กดผิดไม่ใช่อะไร <laughs> เพื่อนฮิวฮิวเต็มที่
Console B activates in twenty seconds.
เจอแล้ว อุ้ยแป๊บนึง
Shield on.
โอเค ตัวนี้ยิงปืนใหญ่โคตรโหด อืม อืม เรียบร้อยฮะ ตัวเลื่อนเราอยู่ไหน นี่ เฮ้ย ตัวเดียวกับเราเลยฮะ แพน Panther อืม อุ้ย
Signal console out of range.
เพื่อนฮิวดีโคตร ว่ะ ตัวไอ้แบบหุ่นฮิวนี่แบบสาย support นี่คือแบบ
Console.
เขาเล่นคนเล่นเป็นนี่คือแบบดีมากเลยนะผมลองเล่นแล้วแบบ โอ้ ไม่ทันท่วงทีว่ะ
Console activated. The payload is swiftly advancing.
ฟาดไป
Continue advancing.
โห โห
Energy low.
ชนครับอีกทีนึง อ๋อ
Double kill.
double kill เพื่อนอยู่ไหน อย่าได้ฮิวจังเลยอะ ตัวนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไม่ใช่อะไรครับหุ่นผมจะพัง เลือดอยู่นิดเดียว หาหน่วย support เฮ้ย
Fire from front. Energy low.
Energy low
Stabilizing.
เล็งครับ ล็อกเป้า หลบก่อนฮะ รอชาร์จเกาะ รอเพื่อนฮีนรอเพื่อนฮีน
Assist.
assist ฮะ อือหือ
From behind.
อันนี้กระพุ่งไปดูเลย เฮ้ย เพื่อนฮิวเพื่อนฮีนเพื่อนฮีน โอ้โห ขอบคุณมากฮะ ฮีนรัวๆฮีนรัวๆจะเอ๋ตัวเอง
Fire from behind.
หลบก่อนหลบก่อน
Unavailable now.
โอ้โห ตั้งป้อมว่ะ เฮ้ย
Advancing payload.
ฟัน แบบต่อเนื่อง
Advancing payload.
หลอยไปเลย อ้าว assist เฉยว่ะ แล้วยาเราอยู่ไหนอะ คุณศัตรูอยู่นี่ อุ้ย ไม่โดน อุ้ย สู้ สู้โดนกันพอดีครับ
Shield on.
คิวออน ล็อกอ๋อชนกัน หลบข้าง อุ้ย
Available now.
อยู่ไหนวะ ใส่โล่ใส่โล่กัน อืม <laughs> ชนกัน Panther ทั้งคู่ครับ อืมอืมอืมเพื่อนเพื่อนยิง เพื่อนยิงสกัดช่วย ซัดเข้าไป โอ้ หุ่นหุ่นหุ่นอืมขัดขวาง ไป โดนไว้
Available.
อืม สวยงามมากแล้วหุ่นเราไปไหนหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
Console C activates in twenty seconds.
ยาเราอยู่ไหนวะ ยานเราเดินอยู่ปะเนี่ยเอาอยู่นี่ ยิบหายแล้ว
Unavailable.
ซัดเลย เราสายสกัดครับ
Subtask.
สายสกัดให้เพื่อน
Capture Console C before the enemy.
Return to the console.
ซัดเข้าไปซัดเข้าไปซัดเข้าไปอือหือ
Assist.
เฮ้ย หนีเหรอ หาเลงหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม
Signal console.
หาเหลี่ยม
Signal console out of range.
อู้ นอกโซน
Stabilizing.
ไปเลย อือหือ
Signal console.
รวบครับรวบแล้วฟาด
Activating signal console.
เฮ้ย
Assist.
โอเค assist เพื่อนเขาฮิวดีว่ะ
Signal console out of range. Fire from signal console activated. The payload is swiftly advancing.
ไปยัง
Board trans.
โดน โด
Enemy down.
นโดน โดนจังหวะนี้คือโดนโดนโคตร โอ้โห ดีที่แบบว่ามันไม่มีตัวที่แบบว่าผมเคยเจอที่แบบว่า ตัวยิงไกลครับเป็นหุ่นที่แบบยิงไกลอันนั้นผมสู้ไม่ได้เลยแต่นี้ไม่ค่อยมีว่ะ อย่างหุ่นพวกฟอลคอนนี้ที่มันบินยิงเราเงี้ยผมตามไม่ทันแต่พวกนี้ ถ้าเจอหุ่นระยะประชิดแบบนี้ไม่มีปัญหา บอกเลยแล้วเราก็เล็งครับเล็งเป้าลงไปแล้ว แล้วก็พุ่งเข้าไปซัด ต่อเนื่อง ต่อเนื่องลงหนีเหรอ เออเราเราโฟกัสกับหุ่น
Unavailable now.
เล็งครับ ไม่โดนฮะ
Weapon not ready.
แป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวหุ่นอ๋อ
Weapon not ready.
ยาเราไปนู่นเลยเหรอ รางรถราง
Stabilizing.
ไปครับ อืม
Unavailable now.
รับต่อเนื่อง ฟาด เข้าไปฟาดเข้าไป
Enemy down.
เพิ่ม energy ครับ นี่ไงไอตัวนี้ไงที่ผมแพ้ ตามไม่ได้ต้องให้เพื่อนหลอยยิงเรียบร้อยฮะชนะ โอ้โห บอกเลยว่าทะระยะประชิดนี่คือ
Victory!
Panther เราโหดมากครับ skill เสริมอย่างตัวอื่นตัวแรกของ Analyst จะใช้เป็นแบบมีปืนปืนเสริมพิเศษใช่ไหมเออส่วนอันนี้จะไม่มีจะมีแค่สว่านกับ อ่าดาบฮะดาบอีกอีกมืออีกข้างหนึ่งแล้วก็มีเป็นโล่ แล้วก็ทุกครั้งที่เราใช้ energy หมดเราสามารถกด อันเนี้ยอันนี้คือกดสองใช่ไหมของผมมันต้องกดเป็นอะไรวะ กด O ป่ะวะมันจะเป็นการเสริม มันจะเป็นการเสริม boost energy ฮะให้เราสามารถสู้ระยะประชิดได้อีก แล้วเพิ่มคือเพิ่มเยอะด้วยเพิ่มได้สามรอบคือดีโคตร ไง จะเป็นช่วงที่เราแบบว่าโจมตีได้โอ้มันโคตรบอกเลย อื้อหือ สุดยอดโคตร Panther เล่นเป็นนี่คือแบบ ขัดขวางได้ดีมากครับ
Subtask. Trip and enemy down.
นี่ อะไรประมาณนี้ โอ้โหแล้วแบบว่าทุกครั้งที่จบเนี่ยมันจะมีซีนเขาจะเอาซีนเด็ดๆมาให้ด้วยอุ้ยอันนี้คือคนที่ได้ เอ็ม วี พี นะฮะเนี่ยไอ มีตัวเนี้ยทีไรนี่คือแบบโอกาสชนะสูงมาก อะ
M V P.
หุ่นชื่ออะไรวะ win rate หกสิบเจ็ด victory หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าตายหนึ่ง assist สิบเอ็ดเลยเหรอโหดจังไงพี่ แล้วเราไม่มี top อะไรเลยเหรอไม่มีไม่มีเขา kill กันไปสิบห้า assist ยี่สิบห้าโอ้โห kill กันโหดชิบหาย damage ซัดกันสูง โหดจริงไรจริงนะเออ โอเค เอ้าแล้วกดอะไร เรียบร้อย ทุกครั้งหลังจากที่แบบว่าเราฝึกซ้อมเสร็จปุ๊บก็เวลาเข้าเล่นสนามจริงมันก็จะแบบเข้าสู่ rank เลยนะฮะ อันนี้ผมก็จะเนี่ย rank แรกๆ rank bronze อ่าเดี๋ยวมาอีกรอบนึงแล้วกันนะฮะกับ Panther ถ้าเล่นดีๆจะบอกเลยโคตรมัน
Pilot proceeding on board.
โอ้โห นี่ คลายน้องหนาวได้เวลาออกลุยอีกรอบนึง โอ้โหเท่โคตรอ่ะ
Injecting Oversight particles.
อือหือ
Pilot sync rate stable. Mine protection system initiated.
เท่จริงอะไรจริงฮะ
Escort reactor core and upgrade Bunker City's power facilities.
มา ขี่รางเหมือนเดิมเหรอ แบบว่าพารางไปยังจุดหมายเหมือนเดิม
Activating the consoles along the way.
ไหมเนี่ย อื้อหือเท่จริงเลยวะ โอ้โห สภาพกราฟิกคือสวยในสวย สวยในสวย โอ้โห คนญี่ปุ่นเยอะมากครับจังหวะนี้
Objective: Capture consoles and guide payload to destination.
ญี่ปุ่นเกาหลี เซิร์ฟเอเชียบอกเลย ลื่นๆ ด่านเดิมเลยนี่หว่า ฟาดครับ boost ก่อน แล้วก็ ตัดเข้าไป
Unavailable now.
ฟาด อืม
First kill.
first kill ครับ เราได้ฮะ ยิงเหรอ ยิงเหรอ ฟาด ฟาดแบบไม่ยั้ง
Fire from left.
ต่อเนื่อง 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 ต่อเนื่อง
Energy low.
Energy low ฮะ ยิงเหรอ ยิงเหรอ
Q A activates in twenty seconds.
อือ หือ ฟาดไว้ ฟาดไว้ ฟาดเข้าไป
Double kill.
เสริมครับ boost energy ต่อครับ เรามี boost energy เข้าถึงได้แบบทันท่วงที แล้วหุ่นเราไปไหนอะ เข้าไปเลยครับ
Stabilizing.
เล็งฮะเล็งหาเล็งหา
Subtask. Capture
เล็งหาศัตรู
the enemy.
ต้องตั้งไป โอ้โหโอ้โห สงสัยมันต้อง ไปปรับคาเมล่าแบบว่า
Energy low. Activating signal console.
แป๊บนึงนะ
Insufficient engine output.
ลืมลืมลืมบูทลืมบูทก็ว่าอยู่
Activating signal console.
อืม เฮ้ยไอตัวเล็ก
Activating signal console.
อุ้ย
Signal console out of range.
signal cancel สัญญาณโดนขัด ฟังไป
Activating signal console.
ฟังไปฟังไปฟังไป อือหื
Enemy down.
อ
Signal console out of range.
ต่อเนื่องดีครับ จังหวะนี้ก็ต่อเนื่องดีโคตร
Activating signal console.
สตาร์ทเข้าไป
Activating signal console.
โอ้ย แล้ว
Assist.
assist อย่างเดียวจังหวะนี้
Signal console out of range.
นี่แยกออก มาแล้วก็
Console out of range.
ไปไหนวะ
Activating signal console.
เฮ้ยหนีเร็วจริงว่ะ
Low. Subtask. Board transport vehicle and continue advancing.
เฮ้ย โอเค
Assist.
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ไปต่อ นี่เลงเลยครับ <laughs> บินหนีเฉย เฮ้ยแล้วยานเราอยู่ไหน แน่ เจอ Panther เหมือนกัน ว่ะ
Weapon not ready. Weapon not ready.
โอ้
Stabilizing.
สู้กับฟอลคอนสู้ยากครับเอาตัวนี้วิ
Weapon not ready.
เล็งเลย ครับต่อเนื่อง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 
Insufficient engine output.
เล็ง อืม โอ้โหโอ้โห เจอเลเซอร์โหดจัด
Initiating ejection sequence.
ทิ้งยาอะไรสลัด สลัดเครื่องครับ เขาเรียกว่าโดดตัว โอ้ โอ้เจอ Panther สอยทีนึง
Enemy down.
ก็ว่าอยู่ตัวแตกเลยว่ะ
Striker ready. Landing area confirmed.
ไซเกอร์ ready แล้วไป ได้เวลา บุก
Entering combat zone. Unavailable. Optical camo drone will soon go on warning. You are leaving the
เอ้ย พุ่งไปครับ
shield activated. Weapon not ready. Console B activates in twenty seconds. Weapon not ready.
เฮ้ยผมว่าอยู่ไม่สู้ไม่ได้ลืมเปลี่ยนอาวุธ อุ้ยโดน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 รัวๆ ลงบนลงบนลงบนโอ้โหฝั่งเยอะว่ะ
Insufficient engine output. Subtask. Capture console B before the enemy.
เตรียมพุ่ง ป่ะ ฟัน อืม
Enemy down.
โอ้ยเกาะเกาะเกาะ
Console.
โอ้โหรัว เจอยิง
Signal console activated.
ตัวตั้งป้อมเหรอ
Enemy payload is switching subtask.
ตายแล้วโอ้โหโอ้โห แล้วยานเขานำไปอย่างไว อย่าบอกว่าตายกันหมดอะ
Assist.
โอ้โหตายแล้วทีนี้ ถ้าเล่นแบบว่าด่านรถรางก็ต้อง ต้องมีตัวแบบตั้งป้อม ยิงสักตัวหนึ่งแหละนั่งบนรถยารถรางแล้วก็ยาวเลย
Ready. Landing area.
แตกไปสองรอบเลย โอ้โห
Entering combat zone.
ไปเลยครับ
Optical camo
เขานำเราไปเยอะแล้วอะ
soon go on warning. You are leaving. Stabilizing.
โดดเว้ย
Activated. Advancing.
โดนอยู่ หลบกัน ลากออกลากออกลากออกเออ
Shield activated.
อ๋อก็ว่าอยู่ผมใช้เป็นชิว ช่วงที่ขับหุ่นใหม่ๆเกิดมามันจะต้องมันจะเป็นโล่ ก็เปลี่ยนอาวุธ ฟาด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  มันมันกันโอ้โหรอบนี้อาจจะแพ้ครับ ฝั่งฝั่งนู้นนี่คือขัดขวางหุ่นเราดีมากไปนู่นแล้วอะ
Console C activates in twenty seconds.
ตายแล้วผมก็ลืม คุณไปไหนแล้ววะน่ะ จ๊ะเอ๋ตัวเองสบายเลยนะ
Activating signal console C insufficient engine output.
ง้างยิงพุ่ง
Activating signal console.
ฟาดฟาด
Signal console.
โอ้เทคนิคคอนโซลเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโอเค ออกมาพอดี เองครับ ไอตัวล่างเลย ลากออกมา เอาล่อดิรออะไร อืม จะเอ๋ตัวเองอืม สวย โอ้ อี เอ็ม พี เว้ย สวยสวยสวยทำดีครับทำดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผิด มาแล้วเหรอ เล็งไปดิ ฟาดหลบก่อน ว้าย พุ่งฟันพุ่งฟันอย่างเดียวจังหวะนี้ อืม
Energy low. Unavailable now.
อุ๊ย มันไป
Energy low.
โหแล้วมันดักต่อเนื่องจริงเว้ย อื้อหือขัดขวางขัด
Available now.
ขวาง
Enemy down. Engine output.
ตัวเลือดเราไปไหนแล้ววะ โอเคแต่พี่จะ การขนาดนี้ ก็
Not ready.
รถเราไปแล้วเหรออ๋ออยู่นี่อยู่นี่ <laughs> หาไม่เจอ แต่เมื่อกี้ดูผิดคันเลยเนี่ย
Ready.
เฮ้ยติดอะไร ติดซากหุ่นเหรอ
Weapon not ready.
โหฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับ
Energy low.
ไม่ทันจริงๆ เอา
Weapon not ready.
ไง มาดิ
Available now.
ยิงมายิงมายิงมา เจาะทะลวงครับ
Energy low.
พันโหนี่เป็นโล่นี่เป็นโล่ อืม
Unavailable. Advancing payload.
ดูในที่กัน นี่โอ้โหสวยงาม
Enemy down.
ไม่โดน ไปไหนแล้วอะ
Not ready.
ยาเรา น้ำอยู่น้ำอยู่ ไม่มีคนคุมใช่ไหม มีว่ะ อย่า อย่า
Unavailable now.
ฟาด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 
In one hundred eighty seconds.
อืม
Unavailable now. Insufficient engine output.
โอเค
Enemy down.
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น มีอีกเปล่า
Stabilizing.
จ้าเอ๋ตัวเอง ลากไป
Weapon not ready.
โอ้ เฮ้ยนิดเดียวไปไหนแล้วอ่ะบินหนีเหรอ
Insufficient engine output.
เออ โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยชนะแล้ว โอ้โห
Victory!
เกือบแหกเกือบกลับแต่หลับมาได้ไม่ใช่ อ่า ส่งเหมือนแคปซูล Energy นะพลังงาน โอ้ย เก้าจุดห้า เก็บสิบแตกสองแอสซิสต์สี่
Console A activates in twenty seconds. Double kill.
ถ้าเจอแบบผมโชคดีที่ไม่เจอคนเล่นแบบพวกฟอร์คอนพวกตัวที่แบบบินแล้วมันยิงโหดๆอ่ะหรือมันก็เป็นตัวอะไรสักอย่างนั่นแหละ คือนั้นคือผมเข้าไปแบบสู้ไม่ได้เลยเล่นรอบก่อนหน้านู้นนะฮะ
Enemy down. Advancing payload.
แต่รอบนี้นี่คือแบบตัวแบบ หุ่นหุ่นระดับล่างมันเยอะนะก็เลยแบบว่า พุ่งทะลวงได้สบายๆ ตัวนี้เล่นสนุกก็บอกเลย พุ่งพุ่งฟันพุ่งฟันอย่างเดียว
Enemy down.
โล่นี่แทบไม่ได้ใช้ มันเป็นโล่เล็กไง มันตัวแบบสายปะทะมันไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วโล่ เนี่ย โอ้โห
Enemy down.
ช็อตนี้นี่คือแทงยับยับ <laughs> ลาด ลาดแบบลาดอะ ลาดแบบลาดเลยอะ โอ้โห โคตรมัน เอาอีกแล้วอะ ก็ต้องให้พี่แก น่าจะเป็นสายตัวตั้งรับอะหุ่นปืนกลไหม
M V P.
เออ เดี๋ยวไว้รอบหน้าไว้เล่นตัวอื่นบ้างครับ เอ็ม วี พี นี่ Top Finisher ครับ โอ้โห เราได้ Top Finisher เราอยู่ตรงนี้ <laughs> เราอยู่บนนี้ โอ้โห ตายละ โอเค ก็สนุกสนานกันไปครับ โอ้โห เกมนี้บอกเลยว่าสนุกโคตร นี่แรงผมอาจจะน้อยอยู่เลย อาจจะเจอแบบว่า เพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันอะไรเงี้ย ถ้าเล่นไปเรื่อยๆโหดก็จะเจอคนที่ skill อยู่สูงมากยิ่งขึ้น tier โหดมากยิ่งขึ้น อื้อหือ The Destroyer อ่า พวกกล่องกาชาก็จะเป็นพวกกล่องพวกสีครับ เป็นสีปลดล็อกสี แล้วก็เป็นเกียร์ที่เอาไว้เสริมไว้ mod หุ่น อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ กับหุ่น Panther นะฮะ เป็นสายทะลุทะลวงนะฮะ Medium Brawler โอ้โห บอกเลยว่าโหด ถ้าเล่นดีๆนี่โหด ตัวที่จะเจอกับแบบว่าฝั่งนู้นเอาพวกมอน มอน มอนที่ไม่ได้แบบบินสูงอ่ะ เออ มอนธรรมดาก็คือหุ่นธรรมดาก็คือเราวิ่งเรากะแบบว่าเล็งดีๆ แล้วก็พุ่งเข้าไปฟันฟันฟันแล้วก็หลบนะฮะ กะจังหวะแล้วก็เล็งใหม่แล้วก็ประมาณนี้ฮะ step นี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก ถ้าเล่นดีๆก็บอกว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่โหดเลยนะฮะ เออ โอเค ก็จบกันไปนะฮะ กับ อ่า Mecha Break นะฮะ ก็ผิดพลาดยังไงขออภัยนะครับผม อ่า ชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่ อย่าลืมกดแชร์นะฮะ เริ่มรัวแล้ว โอเค เจอกันใหม่ part หน้าครับผม สวัสดีไปแล้วครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't